มาค่ะเพื่อนๆ มากินหมกปลานำกัน หาไข่ก่อนอันดับแรก หมกปลา แบ่งสามเฮียน <laughs> หลานเพิ่นเอามาให้หมกค่ะ หลานเขยหลานสาว เพิ่นไปใส่เบ็ดใส่ดาบ หมกปลานะ อร่อยนะคะทุกคน บ่ต้องกินข้าวดอก กินแต่หมกปลาก็ได้ หาไข่ปลาก่อน อยู่ไสเนาะ มันมีอยู่สองไข่ หาเจอไหม นี่ไง เจอแล้วทุกคน ไม่ต้องโฟกัสที่ข้าวก็ได้ เรื่องไข่ปลา หอม มันแซ่บมากเลย ไข่ปลา ไข่ปลา ไข่ปลาเนื้ออ่อน มันก็อร่อยเด้อทุกคน หอมผักกะแยงไหม หมกปลา ใส่ผักกะแยง แซ่บมาก พริกเหรอ มันเผ็ดอยู่นี่หว่า เพิ่นว่ายามแลงบ่ต้องเน้นแป้ง ก็เลยบ่ต้องเน้นข้าว <laughs> กินกับไปก่อน หมกหม้อ หมกแบบบ้านๆ แหมพี่น้อง ใส่หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มันบ่มีผักชีลาว เฮาก็ใส่ผักกะแยงเอา อร่อยเหมือนกันทุกคน ข่า ข่าอ่อน ดับคาวไปนำ บ่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยมาก เนื้อปลาแน่นๆ เลย โอเคทุกคน กินนำกันค่ะ